อิสยาห์บทที่ 37 เมื่อกษัตริย์เฮเซคียาทรงได้ยิน พระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์ และทรงเอาผ้ากระสอบคลุมพระองค์ แล้วเสด็จเข้าในพระนิเวศของพระยาเวห์ และพระองค์ทรงใช้ เอลียาคิม ผู้บัญชาการราชสำนัก เชบนา ราชเลขา และบรรดาปุโรหิตอาวุโส คลุมตัวด้วยผ้ากระสอบไปหาอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ บุตรชายของอามอส เขาทั้งหลายเรียนท่านว่า เฮเซคียาตรัสดังนี้ว่า วันนี้เป็นวันทุกข์ใจ วันที่ถูกว่ากล่าว และวันอดสู เด็กถึงกำหนดคลอดแต่ไม่มีกำลังเบ่งให้คลอด บางทีพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสดับถ้อยคำของรับชาเค ผู้ซึ่งพระราชาของอัสซีเรียเจ้านายของเขาส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ และพระองค์จะทรงกำราบบรรดาถ้อยคำซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสดับแล้ว เพราะฉะนั้นขอท่านถวายคำอธิษฐานเพื่อพวกที่เหลือของคนที่เหลืออยู่ เมื่อข้าราชการของกษัตริย์เฮเซคียามาถึง อิสยาห์ก็บอกเขาทั้งหลายว่า จงทูลเจ้านายของพวกท่านดังนี้ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเพราะถ้อยคำที่เจ้าได้ยินนั้น ซึ่งข้าราชการของพระราชาของอัสซีเรียได้กล่าวหยาบช้าต่อเรา นี่แน่ เราจะใส่วิญญาณจิตแบบหนึ่งในตัวเขา เพื่อว่าเขาจะได้ยินข่าวลือ แล้วกลับไปยังแผ่นดินของเขา และเราจะให้เขาล้มลงด้วยดาบในแผ่นดินของเขาเอง รับชาเคกลับไป เพราะเขาได้ยินว่าพระราชาของอัสซีเรียออกจากลาคิชแล้ว และพบว่าพระราชาของอัสซีเรียสู้รบที่เมืองลิบนา พระองค์ทรงได้ยินรายงานเกี่ยวกับทีรหคา พระราชาของคูชว่า เขาได้ออกมาสู้รบกับพระองค์แล้ว และเมื่อพระองค์ทรงสดับแล้ว จึงส่งผู้สื่อสารไปเฝ้าเฮเซคียาโดยตรัสว่า พวกเจ้าจงพูดดังนี้กับเฮเซคียา พระราชาของยูดาห์ว่า อย่าให้พระเจ้าของเจ้า ซึ่งเจ้าเชื่อมั่นนั้นหลอกลวงเจ้าว่า เยรูซาเล็มจะไม่ถูกมอบไว้ในมือพระราชาของอัสซีเรีย ดูสิ เจ้าได้ยินแล้วว่าบรรดาพระราชาของอัสซีเรียได้ทำอะไรกับดินแดนทุกแห่ง คือได้ทำลายอย่างสิ้นเชิง แล้วเจ้าจะได้รับการช่วยกู้หรือ พวกพระของประชาชาติทั้งหลายที่บรรพบุรุษของเราได้ทำลายนั้น ช่วยกู้พวกเขาได้หรือ คือโกเซน ฮาราน เรเซฟ และชาวเอเดนที่อยู่ในเทลอัสซาร์ พระราชาของฮามัท พระราชาของอาราปัต พระราชาของเมืองเซฟาราวาอิม เฮนา และอิฟวา อยู่ที่ไหนแล้ว เฮเซคียาทรงรับจดหมายจากมือผู้สื่อสารและทรงอ่าน แล้วเฮเซคียาทรงขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์และทรงคลี่จดหมายนั้นออกเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และเฮเซคียาทรงอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่า ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ พระเจ้าของอิสราเอล ผู้ประทับเหนือเหล่าเครูบ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของบรรดาราชอาณาจักรแห่งแผ่นดินโลก คือพระองค์แต่เพียงองค์เดียว พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าแต่พระยาเวห์ ของเงียบพระกรรณสดับ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอเบิกพระเนตรและทรงมองดู และขอทรงฟังบรรดาถ้อยคำของเซนนาเคริบ ซึ่งเขาส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้า ผู้ทรงพระชนม์ ข้าแต่พระยาเวห์ เป็นความจริงที่บรรดาพระราชาของอัสซีเรีย ได้ทำให้ประเทศทั้งสิ้นและแผ่นดินของพวกเขานั้นร้างเปล่า และได้เหวี่ยงพระทั้งหลายของเขาเข้าไปในไฟ เพราะพวกนั้นไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นผลงานของมือมนุษย์ ที่เป็นไม้และหิน ดังนั้นพวกนั้นจึงถูกทำลายไป บัดนี้ข้าแต่พระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยพวกข้าพระองค์ให้พ้นมือของเขา เพื่อราชอาณาจักรทั้งหมดของแผ่นดินโลกจะทราบว่า พระองค์แต่เพียงองค์เดียวทรงเป็นพระยาเวห์ แล้วอิสยาห์บุตรอามอสส่งข่าวถึงเฮเซคียาทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เพราะเจ้าได้อธิษฐานต่อเราถึงเรื่องเซนนาเคริบ พระราชาของอัสซีเรีย ต่อไปนี้เป็นพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสต่อสู้เขาว่า ธิดาพรหมจารีแห่งสิโยนดูถูกเจ้าและเย้ยหยันเจ้า ธิดาของเยรูซาเล็ม สั่นศีรษะตามหลังใส่เจ้า เจ้าเยาะเย้ยและกล่าวหยาบช้าต่อใคร เจ้าขึ้นเสียงของเจ้าต่อผู้ใด และเบิ่งตาของเจ้าอย่างเย่อหยิ่ง ต่อองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล เจ้าเยาะเย้ยองค์เจ้านายโดยพวกคนใช้ของเจ้า และเจ้าพูดว่าด้วยรถรบจำนวนมากของข้า ข้าได้ขึ้นยังที่สูงของภูเขาทั้งหลาย ไปถึงที่ไกลสุดของเลบานอน ข้าโค่นต้นสนซีดาสูงที่สุดของมันลง ทั้งต้นสนสามใบที่ดีที่สุดของมัน ข้าเข้าไปถึงยอดสูงสุดของมัน ไปยังป่าทึบที่สุดของมัน ข้าขุดบ่อและดื่มน้ำ และด้วยฝ่าเท้าของข้า ข้าจะทำให้ธารน้ำทั้งหมดของอียิปต์แห้งไป เจ้าไม่ได้ยินหรือว่าเรากะการไว้นานแล้ว เราวางแผนไว้แต่ดึกดำบรรพ์ และบัดนี้เราทำให้มันเป็นไปแล้ว คือเจ้าทำให้เมืองที่มีป้อมพังลง กลายเป็นกองสิ่งปรักหักพัง ส่วนมือไม้ของชาวเมืองก็หมดเรี่ยวแรง พวกเขาท้อแท้และอับอาย และกลายเป็นเหมือนพืชที่ทุ่งนา และเหมือนหญ้าอ่อน เหมือนหญ้าบนยอดหลังคาบ้าน ถูกเผาเกรียมก่อนที่มันจะโตขึ้น แต่เรารู้จักการที่เจ้านั่งลง กับการที่เจ้าออกไปและเข้ามา และการที่เจ้าเกรี้ยวกราดต่อเรา เพราะเจ้าเกรี้ยวกราดต่อเรา และความจองหองของเจ้ามาเข้าหูเรา ฉะนั้นเราจะเอาขอของเราเกี่ยวจมูกเจ้า และเอาบังเหียนของเราใส่ปากเจ้า แล้วเราจะหันเจ้ากลับไปตามทางที่เจ้าเข้ามานั้น และนี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่าน คือปีนี้ท่านจะกินสิ่งที่งอกขึ้นเอง และในปีที่สองสิ่งที่ผลิออกจากที่เดิม แล้วในปีที่สามจงหว่านแล้วเกี่ยว และจงทำสวนองุ่นและกินผลของมัน ส่วนพวกรอดตายของคนที่เหลืออยู่แห่งเชื้อวงยูดาห์นั้น จะหยั่งรากลงล่าง และเกิดผลขึ้นบน เพราะว่าคนที่เหลืออยู่จะออกไปจากเยรูซาเล็ม และคนที่หนีรอดจะออกมาจากภูเขาสิโยน ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะทรงทำการนี้ เพราะฉะนั้น พระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับพระราชาของอัสซีเรียดังนี้ว่า เขาจะไม่เข้ามาในนครนี้ หรือยิงลูกธนูไปที่นั่น หรือถือโล่เข้ามาข้างหน้านคร หรือสร้างเชิงเทินต่อสู้มัน เขามาทางไหนเขาจะต้องกลับไปทางนั้น เขาจะไม่เข้ามาในนครนี้ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ และเราจะป้องกันนครนี้ไว้เพื่อช่วยให้รอด เพื่อเห็นแก่เราเองและเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา ทูตของพระยาเวห์ออกไป และประหารคนในค่ายของคนอัสซีเรีย 185,000 คน และถึงเวลาเช้ามืด เมื่อคนตื่นขึ้น ดูสิ พวกเหล่านั้นกลายเป็นศพทั้งหมด แล้วเซนนาเคริบ พระราชาของอัสซีเรียก็ยกทัพไปและกลับบ้าน แล้วอาศัยอยู่ในกรุงนีนะเว ต่อมาเมื่อพระองค์นมัสการในพระนิเวศของพระนิสโรกเทพเจ้าของพระองค์ อัตรัมเมเลกและชาเรเซอร์ พระราชโอรสของพระองค์ ก็ประหารพระองค์ด้วยดาบ แล้วหนีไปยังแผ่นดินอารารัต และเอสารฮัดโดน พระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองแทน